ขออนุโมทนาสาธุ แก่ผู้ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์นำไปปรับใช้ในชีวิตและทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ หลายคนเข้าใจว่าการให้ทานคือการทำบุญเพื่อชาติหน้า แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า การให้ทานมีอะไรมากกว่านั้นมาก มันคือการฝึกใจ ฝึกสติ ฝึกวางอัตตา และสร้างชีวิตที่เบาสบายในปัจจุบัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักประโยชน์ลึกซึ้งของการให้ ที่ไม่ใช่แค่บริจาควัตถุ หรือบริจาคจนตัวเองต้องลำบาก ฟังจบแล้วคุณอาจอยากให้ด้วยปัญญา และหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล การให้คืออะไร การให้ทานในทางพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงการบริจาคทรัพย์เท่านั้น แต่คือการสละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและทรัพย์สิน เป็นการฝึกจิตให้ลดละความตระหนี่และอัตตา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานังปะระมีนังมุขัง ทานเป็นเบื้องต้นแห่งบารมีทั้งปวง การให้จึงเป็นจุดเริ่มของความเจริญในธรรม เพราะเมื่อในใจพร้อมจะเสียสละ ใจก็เปิดรับธรรมะขั้นสูงได้ง่ายขึ้น จากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเจ็ด คุตกะนิกายชาดกภาคสอง ทุคติปัญหาชาดก นอกจากผลบุญในภพหน้าแล้ว การให้ทานมีผลดีอะไรในชีวิตปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า ผู้ให้ทานย่อมได้รับอานิสงส์ในปัจจุบันห้าประการคือ หนึ่ง เป็นที่รักของคนทั่วไป สอง มีบริวารมาก สาม มีชื่อเสียงดี สี่ ไม่ขลาดในการเข้าสู่ที่ประชุม ห้า เมื่อตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติ จากอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตทานสูตร ดังนั้นทานไม่ได้รอให้ผลแค่ในชาติหน้า แต่เป็นพลังที่ส่งผลทางจิตใจและสังคมทันที ทำไมคนที่ให้ทานจึงมักมีจิตใจเบาสบายแม้จะไม่ได้ร่ำรวยขึ้น การให้ทานคือการปล่อยวาง ความโลภ ความหวงแหนและอัตตา ซึ่งเป็นเครื่องผูกใจให้มัดแน่นไม่เป็นสุข เมื่อสละสิ่งของหรือไม่ใช่สิ่งของได้ ใจจะรู้สึกพอ คนที่พอย่อมไม่ดิ้นรน ไม่ขวนขวายแบบกระวนกระวาย จึงมีความสุขแม้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ในคุตกะนิกายธรรมบทพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมยินดีภายหลัง เพราะเขาไม่ได้ยึดมั่นในของที่เสียไป แต่มีปิติในคุณค่าของการเสียสละ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ธรรมบทคาถา สี่ สิบเก้า การให้ทานทำให้คนเป็นผู้นำได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าผู้ให้เป็นที่รัก เป็นผู้นำหมู่ชน เพราะคนที่ให้ย่อมมีเมตตาไม่เห็นแก่ตัว จึงเป็นผู้นำที่คนยินดีที่จะติดตาม การให้สร้างความศรัทธาและความไว้ใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำ ในอังคุตตรนิกายยังระบุว่า การให้ย่อมประสานความสัมพันธ์และขจัดความบาดหมาง ดังนั้นผู้นำที่รู้จักให้ไม่ใช่แค่ทานทรัพย์ แต่อาจเป็นน้ำใจ เวลา ความช่วยเหลือเล็กๆ ก็ล้วนส่งผลให้คนยอมรับโดยธรรม จากอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตทานวรรค การให้ทานช่วยลดความทุกข์ใจและความวิตกกังวลได้จริงหรือไม่ จริงอย่างยิ่งการให้ทานเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยขจัดเกลาจิตใจ และลดความหมกมุ่นในปัญหาของตนเอง เพราะเมื่อเราหันออกจากตัวเองไปสนใจผู้อื่น ใจจะกว้างขึ้น อัตตาจะเบาบางลง การให้จึงเปรียบเสมือนการเบี่ยงความคิดจากความทุกข์ของตน ไปสู่การสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อผู้ใดให้ทานด้วยศรัทธา จิตย่อมผ่องใสในขณะนั้น จากคุตกะนิกายอิติวุตกะ ทุติยทานสูตร การให้ไม่เพียงชำระใจ แต่ยังเปิดทางให้เกิดความปิติ ความอิ่มเอิบใจที่เป็นสุขได้ในทันที การให้ทานสามารถเป็นเครื่องมือฝึกสมาธิได้หรือไม่ ได้แน่นอน เพราะการให้ที่ทำด้วยสติและเจตนาอันบริสุทธิ์ จะส่งผลให้จิตรวมเป็นหนึ่ง เมื่อจิตมีกุศลย่อมเกิดความสงบเป็นพื้นฐานของสมาธิ ในอังคุตตกนิกายพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดให้ทานด้วยมือของตนเอง ย่อมเป็นเหตุให้จิตเป็นสมาธิได้ง่าย การให้จึงไม่ใช่เพียงแค่สร้างกุศล แต่เป็นเครื่องฝึกเจริญสติ เช่น การระลึกถึงเหตุผลที่ให้ การใคร่ครวญถึงคุณของผู้รับ การรู้ทันความรู้สึกขณะให้ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการฝึกจิตอันละเมียดละไม จากอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตทานสูตร ทำไมบางคนให้ทานแล้วจึงกลับไม่มีสุข หรือกลับรู้สึกไม่สบายใจ พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงกรณีนี้ไว้ชัดเจนว่า การให้ทานจะเกิดผลดีได้ ก็ต่อเมื่อประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการคือ หนึ่ง ก่อนให้ มีความยินดีเต็มใจ สอง ขณะให้ มีจิตเลื่อมใสไม่เสียดาย สาม หลังให้ มีปิติไม่หวังผลตอบแทนหรือยึดติดว่าเราเป็นผู้ให้ หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ให้เพราะจำใจ ให้เพราะอวด หรือให้แล้วหวังให้เขาตอบแทน จิตก็จะฟุ้งซ่านไม่ผ่องใส จากคุตกนิกายชาดก เล่มที่ ยี่สิบแปด เวสสันดรชาดก การให้ที่แท้ต้องมาจากใจไม่ใช่จากเปลือกของสังคม การให้ทานต้องให้กับใคร ให้กับคนดีเท่านั้นหรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัดว่าเราควรให้ทานเฉพาะผู้ใด แต่ทรงสอนให้รู้จักแยกแยะระหว่าง ทานที่มีอานิสงส์สูง คือการให้กับผู้มีศีลมีธรรม เช่นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดี ทานที่เป็นการสงเคราะห์ เช่น ให้แก่ผู้ยากไร้เดือดร้อน แม้เขาไม่ได้มีศีล พระองค์ตรัสไว้ในทานวิภังคสูตรว่า ให้ทานโดยไม่เลือก ให้ด้วยเมตตา ย่อมเป็นทานที่บริสุทธิ์ จากมัชฌิมนิกาย มูลปนาต ทานวิภังคสูตร การให้ที่มีเจตนาบริสุทธิ์ย่อมก่อให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งกุศล แม้ผู้รับจะเป็นใครก็ตาม การให้ทานช่วยลดความโลภได้อย่างไร การให้ทานคือการปล่อยวาง คือการฝืนใจตัวเองไม่ให้ยึดติดในสิ่งของ เพราะโลภะหรือความอยากได้ คือรากเหง้าของความทุกข์และความวุ่นวายของชีวิต เมื่อฝึกให้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆคลายออกจากการยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ให้ทานย่อมอยู่ห่างจากความตระหนี่ จากอังคุตตรนิกายติกนิบาตทานสูตร การให้จึงไม่ใช่แค่การเอาสิ่งของไปจากมือ แต่เป็นการเอาความโลภออกจากใจ ให้ทีละนิดก็ฝึกปล่อยวางทีละนิด จนในที่สุดใจก็เบาโล่งและมีอิสรภาพมากขึ้น ให้ทานบ่อยๆ หรือให้จนเกินตัว จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือไม่ การให้ทานในพุทธศาสนาไม่ใช่การให้แบบไม่คิด แต่เป็นการให้ด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า ทานนั้นควรให้โดยไม่ทำตนเองให้ลำบาก จากอังคุตตรนิกายทกนิบาตทานสูตร เราควรให้ในขอบเขตที่ไม่กระทบต่อหน้าที่และชีวิตความเป็นอยู่ของตน จุดสำคัญอยู่ที่เจตนาและความพอดี การให้เล็กน้อย แต่ให้ด้วยใจจริง ย่อมมีค่ามากกว่าการให้ใหญ่โตที่ทำให้ตัวเองลำบากและทำไปด้วยความฝืนใจ ดังนั้นให้แบบมีสติ มีเมตตา และรู้ขอบเขตย่อมส่งผลดีต่อผู้ให้และผู้รับ หากเราไม่มีทรัพย์จะให้ทานได้อย่างไร ยังมีประโยชน์หรือไม่ ในพระพุทธศาสนา ทานไม่ได้จำกัดอยู่เพียงวัตถุ แม้ไม่มีทรัพย์ เราก็สามารถให้ทานในรูปแบบอื่นได้ เช่น อภัยทาน การให้อภัยไม่ผูกเวร ธรรมทาน การแบ่งปันความรู้ที่ดี แรงทาน การช่วยเหลือด้วยแรงงาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เพียงรอยยิ้มที่จริงใจก็เป็นทานอันประเสริฐ จากคุตกนิกายอุทาน ดังนั้นทุกคนมีโอกาสให้ และการให้จากสิ่งที่มีไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ย่อมเป็นการฝึกฝนจิตใจให้มีเมตตาและเสียสละเสมอ แล้วการให้ทานในทางธรรมะสำคัญกว่าทานวัตถุหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงวางลำดับความสำคัญของทานไว้ว่า วัตถุทานมีผลดีในระดับหนึ่ง ธรรมทานคือการให้ธรรมะ ให้แนวทางพ้นทุกข์มีอานิสงส์สูงกว่า พระองค์ตรัสไว้ในธรรมทายาทสูตรว่า สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง จากขุททกนิกายธรรมบท ข้อ สามร้อยห้าสิบสี่ เพราะธรรมะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้อย่างยั่งยืน แต่ทั้งสองแบบล้วนสำคัญและมีที่ทางของตน ในชีวิตประจำวันการให้วัตถุสามารถเปิดใจผู้รับ และเมื่อใจเปิดก็เป็นช่องทางให้ธรรมะเข้าไปสู่ใจได้อย่างง่ายขึ้น ทำไมการให้ทานจึงช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม การให้คือการสื่อสารอย่างลึกซึ้งที่ไม่ต้องใช้คำพูด เมื่อเรายื่นมือให้ผู้หนึ่ง ความไว้ใจ ความอบอุ่นใจ และความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้สิ่งที่ควรให้ ย่อมผูกไมตรีกับผู้รับ จากอังคุตตรนิกายทกนิบาตทานสูตร สังคมที่มีการให้ จึงเป็นสังคมที่มีความเข้าใจเมตตาและเอื้อเฟื้อต่อกัน แม้แต่การให้ทานเล็กน้อยอย่างการแบ่งอาหารให้เพื่อนบ้าน ก็สามารถเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ที่มั่นคงระหว่างมนุษย์ได้ และช่วยลดความเห็นแก่ตัวและความแตกแยกในสังคม หากให้ทานด้วยความคาดหวังสิ่งตอบแทน จะยังถือว่าเป็นกุศลหรือไม่ เจตนาเป็นหัวใจของการกระทำในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาเป็นตัวกรรม จากอังคุตตรนิกายนิทานวรรค หากให้ทานด้วยความหวังตอบแทน เช่น หวังให้ร่ำรวย หวังให้มีชื่อเสียง การกระทำยังถือเป็นกุศล แต่เป็นกุศลระดับต่ำ เพราะยังติดอยู่ในตัณหา แต่ถ้าให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย จะเป็นกุศลขั้นสูง เพราะเป็นการฝึกละความยึดติด ฝึกเมตตา ฝึกวางใจ ดังนั้นหากเราตั้งต้นด้วยความหวังผล ก็ยังถือว่าเริ่มได้ดี แต่ควรพัฒนาตนไปเรื่อยๆ จนถึงการให้ที่ไม่หวังสิ่งใด ซึ่งเป็นยอดแห่งทาน การให้ทานช่วยพัฒนาเมตตาและกรุณาในใจเราได้อย่างไร เมื่อเราเห็นคนลำบาก แล้วจิตเกิดอยากช่วย นั่นคือเมตตา ปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ เมื่อเราให้สิ่งใดเพื่อบรรเทาทุกข์ให้เขา นั่นคือกรุณา การลงมือช่วยอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลที่มีเมตตาย่อมไม่เบียดเบียนใครด้วยกาย วาจา หรือใจ จากอังคุตตรนิกายเอกนิบาต การให้จึงเป็นแบบฝึกจิตที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ใช่แค่ให้ของเท่านั้น แต่เป็นการเปิดหัวใจรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น และค่อยๆหล่อเลี้ยงให้ใจของเรานุ่มนวล อ่อนโยน และไม่เห็นแก่ตัวมากขึ้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงส่งเสริมการให้แม้แต่กับคนที่ไม่รู้จักกัน การให้ทานกับคนใกล้ตัวนั้นง่าย แต่การให้กับผู้ที่เราไม่รู้จัก หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ชอบเรา คือการทดสอบระดับจิตใจขั้นสูง พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทานคือหนทางหนึ่งในการพัฒนาอุเบกขา และกรุณาอย่างแท้จริง ท่านตรัสไว้ว่าผู้ให้ทานกับบุคคลที่ไม่มีความเกี่ยวข้อง ย่อมเป็นผู้มีเมตตาอันไม่มีประมาณ จากคุตกะนิกายชาดก เมื่อเราฝึกให้กับทุกคนโดยไม่เลือกหน้า ใจเราจะกว้างขึ้น จิตจะเบา และเราจะค่อยๆก้าวข้ามความแบ่งแยก ลำเอียง และอคติ นี่คือจุดเริ่มต้นของความกรุณาที่เป็นสากล เป็นเมตตาที่ครอบคลุมทั้งโลก การให้ทานมีผลต่อการปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนอย่างไร การให้ทานคือการฝึกการสละ เมื่อเรายินดีแบ่งสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราหวง หรือแม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา เรากำลังคลายความยึดมั่นในตัวตนไปทีละน้อย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ให้ทานย่อมละความตระหนี่ได้ ย่อมไม่ติดในสิ่งของ ไม่ยึดในตน จากอังคุตตรนิกายสักกนิบาต เพราะใจที่ติดว่านี่ของเรา เราทำไว้ เราดีกว่า คือรากเหง้าของอัตตา และเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ แต่ผู้ให้ย่อมค่อยๆจะละสิ่งเหล่านี้ไปโดยธรรมชาติ การให้จึงไม่ใช่แค่เสียของ แต่คือการได้ฝึกวางใจและละอัตตา การให้ทานมีผลต่อการปฏิบัติธรรมอย่างไร การให้ทานเปรียบเสมือนการปรับพื้นฐานของจิตใจ ผู้ที่ให้ย่อมมีใจเปิดกว้าง มีเมตตา มีความอดทน มีสติ และลดความยึดมั่น พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ทานเป็นบาทของสมถะและวิปัสสนา จากอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตทานสูตร เพราะใจที่ยังตระหนี่ ใจที่ยังหวงของ ยากที่จะวางสังขารทั้งปวง ยากที่จะเข้าสมาธิได้จริง ดังนั้นผู้ที่เริ่มต้นจากการให้ย่อมเป็นผู้ที่มีพื้นฐานแห่งธรรม และจะก้าวหน้าในทางปฏิบัติได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงยกย่องการให้ทานแบบใดมากที่สุด ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงยกย่องทานที่บริสุทธิ์ คือทานที่ให้ด้วยจิตไม่หวังผล ไม่เลือกชนชั้น ไม่หวังคำขอบคุณ ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกผู้รับ ทานเช่นนี้เรียกว่าปรมัตถทาน หรือยอดแห่งทาน ผู้ให้ทานด้วยใจไม่หวังผล บุญของเขายิ่งใหญ่กว่าทานใดๆ จากขุททกนิกายธรรมปทัตถกถา นี่คือทานที่ปล่อยวางอัตตาอย่างแท้จริง เป็นการให้เพื่อสละ เพื่อฝึกตน เพื่อคลายความยึดมั่น เมื่อให้ถึงระดับนี้แล้ว ใจจะโปร่งเบา ดุจขนนกปลิวในลม และเป็นทางตรงเข้าสู่การหลุดพ้น ถ้าไม่สามารถให้วัตถุทานได้เลย ยังสามารถให้แบบอื่นได้หรือไม่ สามารถให้ได้แน่นอน การให้ในพระพุทธศาสนาไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของ ยังมีการให้ที่สูงกว่าเรียกว่าธรรมทาน หรือการให้ธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สัพพทานัง ธัมมพานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง จากขุททกนิกายธรรมปทัง ข้อ สามร้อยห้าสิบสี่ เราสามารถให้รอยยิ้ม ให้คำปลอบใจ ให้ความรู้ ให้เวลา หรือแม้แต่ให้อภัย ก็ล้วนเป็นการให้ที่มีคุณค่าทั้งสิ้น จึงไม่มีใครไม่มีอะไรจะให้ ทุกคนสามารถให้จากใจและด้วยใจ และเมื่อใจให้ได้แล้ว แม้ไม่มีวัตถุก็ยังสร้างคุณค่าต่อโลกได้เช่นกัน การให้ทานไม่ใช่แค่การวางสิ่งของลงในบาตร หรือการบริจาควัตถุเพียงอย่างเดียว ยังรวมไปถึงการให้อย่างอื่นที่ไม่ใช่วัตถุด้วย และต้องเป็นการให้ด้วยปัญญา เพื่อวางความยึดมั่นในใจของเราลง เมื่อเราให้ด้วยปัญญา ใจเราจะเบา ชีวิตเราจะก้าวไปสู่ทางหลุดพ้นได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และอยากเรียนรู้ธรรมะในแบบที่เข้าใจง่าย ฟังสบาย ในแนวทางตอบธรรมะกับพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้ง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้กับคนที่คุณรักเพื่อเป็นธรรมทานร่วมกัน สาธุ